สวัสดีครับเว็บไซต์ อดิศรดอทคอม ขอสาธิตการใช้งานฟังค์ชั่นแจ้งเตือนสินค้าที่ใกล้หมดนะครับ สำหรับฟังก์ชันนี้จะสามารถตั้งค่า ต่ำสุดที่ให้ระบบแจ้งเตือนได้นะครับ เราเริ่มต้นที่รับสินค้านะครับสำหรับ สินค้า หากเป็นสินค้าใหม่ของในร้านนะครับก็จะมี คำว่า Min Alert นะครับตรงนี้นะครับ Min Alert ผมจะรับสินค้า ตามปกติเลยนะครับผมตั้ง Min Alert ไว้ที่ 10 แล้วกัน รับสินค้า 20 ชิ้น บันทึกข้อมูลนะครับ ตัวคลังสินค้าก็จะมีคำว่า min ขึ้นมา บอกนะครับว่า สินค้าไหนตั้งค่า min alert ไว้เท่าไหร่สำหรับที่ไม่ได้ตั้งระบบก็จะไม่แจ้งเตือนนะครับ ผม จะตั้งเป็น ผมจะตั้งตัวนี้เป็น ค่า min alert ค่าใหม่นะครับเป็น 5 ค่า min alert ก็จะเป็น 5 นะครับ สำหรับตัว ที่เรารับสินค้าไปใหม่ก็จะเป็น 10 นะครับ จากนั้น เราก็ไปที่ หน้าร้านนะครับ ดูการแจ้งเตือนนะครับ การแจ้งเตือน ยังไม่มีสินค้าแจ้งเตือนนะครับ ถ้าสินค้าไหนไม่ได้ตั้งเราจะไม่คิดค่านะครับเราจะคิดค่าเฉพาะสินค้าที่ตั้ง ค่ามินไว้ ถ้าเป็นตัวไหนเป็นว่างๆอยู่เราจะไม่คิดค่า เราต้อง ตั้งค่า Min Alert ทุกตัวนะครับ ผมจะทดสอบ สินค้านี้นะครับ สินค้านี้เป็น ตั้ง Min Alert ที่ 10 นะครับมีหน้าร้านอยู่ 20 ชิ้นผมจะ ขายสินค้านี้ การแจ้งเตือนก็จะมาแล้วนะครับ คือสินค้า เมื่อถึง หน้าร้านกับสต็อกรวมกัน เมื่อถึงค่าต่ำสุดระบบก็จะแจ้งเตือนนะครับว่า ให้ซื้อสินค้านี้ ถ้า เรารับสินค้า เมื่อเราซื้อสินค้าเราก็รับสินค้า มาเพิ่มนะครับ เช่นผมรับสินค้ามาเพิ่มอีก10ชิ้น เอาเป็น100เลย100ชิ้น สินค้านี้ ก็จะเป็น110ชิ้น ค่า Min Alert อยู่ที่ 10 แต่ว่า ในส่วน ของการแจ้งเตือนก็น่าจะหายไป ต้องนะครับ